รู้จักตาขี้เกียจไหมคืออะไร ขอคนนึงขอคนนึงฝั่งนี้ ตาขี้เกียจคืออะไร เอาเลยตอบเลยเปลือกตาอ่อนแรงอ่ะตรงกลางตาขี้เกียจคืออะไร ตาจะปิด ตาขี้เกียจคืออะไร เหมือนจะอยากนอน ผิดหมด เอาใหม่ เด็กแรกเกิดเกิดมาเนี่ยเขามองไม่เห็นเหมือนเรานะเขาอาจจะมองเห็นแค่แสงหรือภาพเบลอๆเขาต้องอาศัยระยะเวลาในการพัฒนาการมองเห็น Snellen chart เนี่ยเขาจะค่อยๆเห็นชัดมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆที่4ขวบเขาจะเห็นได้แค่แถวที่ 20 40 กว่าเขาจะเห็นเท่าคนปกติ หรือว่าเท่าผู้ใหญ่ที่ชัดๆจริงๆ 20 20 เนี่ยคือต้อง 6 ขวบ เขาจะต้องพัฒนาการมองเห็นตั้งแต่เริ่มต้นแรกเกิดจนถึง 6 ขวบเนี่ยที่ 20 20 เนี่ยคือใช้เวลา 6 ปี ถ้าอะไรก็ตามที่interrupt เขาตอนอายุ 0 ขวบจนถึง 6 ขวบจะทำให้การมองเห็นของเขาไม่เหมือนคนทั่วไป 20 20 เขาจะทำไม่ได้ ถ้าคนนั้นตาข้างซ้ายเขาโดนปิดตั้งแต่เด็กอ่ะ เพราะฉะนั้นตาข้างซ้ายเขาที่ถูกบังไปครึ่งหนึ่งตั้งแต่แรกเกิดอ่ะเขาจะไม่มีวันได้ 100 คะแนนเต็ม เพราะว่าสิ่งที่เขาไม่พัฒนาคือสมอง ต่อให้ตอนเขาอายุ 10 ขวบ เริ่มเข้าไปรุ่นแล้วรู้สึกว่าเอ้ยตาตกอยากตาเท่ากันไปทำให้ตาเท่ากันดีกว่า เขาก็จะมองข้างนี้ไม่ได้ 20 20 เพราะว่าสมองเขาอะสิ้นสุดการพัฒนาการไปแล้ว ต้องรีบรักษาตั้งแต่เด็กตอนที่ร่างกายยังพัฒนาการได้ ยิ่งรู้เร็วยิ่งได้เป็นผลปกติเร็ว